งาม กบหมอบกบหมอบ จะปลาหมอ สวัสดีนะครับผม
สวัสดีค่ะ
เจอกัน ท่ามกลางแสงแดดด้วยครับวันนี้โอ้ยมาหากบพี่น้อง
โอ้ย กบยามบ่าย
หากบยามบ่ายแต่ว่า หูกระปูหลายหลายเฮาบ่ได้ถือเสียมามื้อนี้ ว่าสิมาหากบ เมื่อกี้บ่ได้ถ่ายเซากิมเคลียร์ถึกหลังเพิ่นกระโดดลงน้ำไปแล้ว
เกาะถึงหลังเด้เหี่ยว
กอถึกหลัง ถ้ากอถึกหลังอยู่ซั่นละกบมันสิกระโดดเลย
ครูประท่าน
จะลุ้นกันเบิ่งพี่น้องเฮาสิมานบ่มื้อนี้
บ่ได้กบก็ได้หาปลาขอน
ถ้าบ่ได้กบก็ว่าสิเบิ่งปลาขอนเนาะ
บ่ได้อย่างหนึงเอาอย่างหนึงเนาะ
แม่นครับ ถ้าเบิ่งพี่น้องเฮาสิได้จักเตรียมบ่มื้อนี้ แต่บ่ได้แนวหนึงก็ต้องได้แนวหนึงเด้อครับมื้อนี้ ยามหนาวซ้ำเบิ่นยามหนาวพี่น้องเอ้ยเบิ่งแดดดูร้อนเปรียงๆเลย
ฮ้อน
นี่ละหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินพี่น้องของแท้เลย บอกประสัดขาดคำพี่น้อง ได้แล้วบ่
ไปเรือบนหมอบไก่เฟื่องเสือครูประท่าน
กบหมอบ ไปนี่กบหมอบกบหมอบ บ่ทันได้พ้อกบไงนะเพิ่นเนาะ
คุมไหวเหี่ยวแตกเหี่ยวแต้นพี่น้อง
ไปเบิ่งเหนียวเตียกเหนียวเตียงเลย เตรียมแดกเข้ามาแล้วพี่น้อง
แหลกแหกมาอุ้ยกบงามกบตัวใหญ่
กบงามเนาะ กบงาม
เสียดายตัวหันเนาะ ตัวหันตัวโดด
คู่กันบ่
ลงน้ำคุบเพิ่นบ่ทัน
เนาะ ได้เตรียมหนึงแล้วพี่น้อง ใส่งามๆพอดีปนด้วยเนาะ ใส่กระคู่ไว้ใส่ถุงไว้พูนทั้งหลัง
หายออก เกือบแล้วนะ
ตัวนั้นก็เต้นออกจากแถวนี้บ่
แม่น
กบเพิ่นสิหมอบเพิ่นบ่คันได้ไงถ้ากบง่ายดิถ้ากบง่ายเพิ่นบ่เต้นออกง่ายๆดอกพี่น้อง
แสดงว่ากบ สิอยู่งานนี้
สิมีอยู่แต่ว่า เพราะว่าข้างๆน่ะเป็นน้ำนี่
งานนี้เพิ่นต่ำกว่าหมู่เด้
ต่ำกว่าหมู่
แม่น บ่ตอบ
ไป เดี๋ยวหาเบิ่งพี่น้องหาอีกเบิ่งเผื่อเพิ่นมีเนาะ มันสิมีบ่ โอ้ยมีอยู่มีอยู่ ปลาขอน
นี่บ่
น่าสิเป็นปลาเข็งเลยเนาะ
ฮะ
นี่นี่เดียพี่มาพี่ พี่ยิบยับยิบยับอยู่นี่ มานแล้ว
ไป
ปลาเข็งเนาะ
เก่งบ่
ปลาเข็ง คอยดึงเครือขึ้น ปลาเข็งพวกปลาเข็งปลาคอหน่อยแล้วนี่ พูด จับได้บ่ใส่ถุงมือจับง่ายอยู่ดอก ปลาคูมา
โอ้ยปลาเข็ง
นี่เหลือไปถอด รุ่นนี้แล้วรุ่นถอด
โอ้มันได้มาหากบได้มาได้เลี้ยงขี้ต้ม
เดี๋ยวกี่ต้มแล้ว บอกมันสิแล้วเลี้ยง ถอดนี่ก็ตำแตงเนาะ ตำแตงตำบักทั่ว เสียงปั๊บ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 ส่งสิหลายอยู่ แต่ว่าโอ้โห แต่ว่าจับสองคนบ่ได้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายบ่ได้ ต้องจับผู้เดียว จับเลยมาที ปลาเข็ง
โอ้ย แบบนี้จับยากเด้
แม่นบ่
แม่น
เฮ็ดจั่งใดกัน พูนตัวหนึ่งขึ้นไปโอ้ เป็นขี้ตมเนาะ
แม่นที่ขี้ตม ดูว่า
ปลาเค็งลายอยู่เด่น ใส่คู่ใส่คู่เลย
โอ้แนมบ่เห็นดอกพี่น้อง
พี่น้องแนมบ่เห็นเด้อครับสิเห็นแต่ตอนเอาปลาขึ้นมาหั่นแหละ
ปลาโข
คอน้อยใส่ อู้ผมเสียครับผมลาย
มันดูขี้ตมเนาะ เอามาเล่นขี้ตมเด้อบาด
โอ้ยมุม ดูว่าตัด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  หลายเด้ ปลาเข็งส่วนมากมีแต่ปลาเข็งหน่อยเด้อพี่น้อง ทอดกินทั้งโตเลย
กำลังมัน
โอ้มันแห้งมื้อนั้น เนื้อเขาขึ้นเหล่าซอยเพิ่นทอดได้กินหมกวันทอดโอ้จะเป็นมันนะ
ปลานะ
ปลาเข็งนี่แหละ กินแบบทั้งโตเลยกินแบบเบ้าขี้ดินไหมทิ่มตัวหัวกลาง
ปลาช่วงนี้เพิ่นบ่มีขี้ได้เพิ่นมัน
มัน โอ้พุ่นน่ะผู้บ่บวบเต็ม
ฮาด
อยากจับน้ำแต่จับบ่ได้
กล่องกันบ่ได้เอาขากล่องมา
บ่ได้เอาขากล่องมา
บ่พอสิตั้ง มันจะปาด
ปลาเข็งพี่น้อง
ดูขี้ตม
ตัวจับสิบ่ได้เบิดทุกโตเด้อพี่น้อง
รู้บ่ได้เบิดดอก
เพราะเป็นขี้ตมไหม ถ้าเป็นปลาคอใหญ่สิจับได้เบิดทุกโต
ปลาเข็ง
นี่ปลาเข็ง
กำแห้งก็บ่ได้เด้อค่ะยัน ปลาดุก
ปลาดุกหน่อยเนาะ
แต่บ่มี
ปลาดุก
แต่ปลาเข็งเลย
ก็บืนลงคลองมาแล้วคลองอยู่ไกลนี่
เหลือแต่ปลาเข็งหน่อย
ปลาเข็งหน่อย
อู้
เพราะหูจักบืน พุดยิบยับยิบยับอยู่พี่น้องพุด คอหน่อย เต้นดีจะได้ปลาคอหน่อย บนเฮ็ดตะหาง ปลาคอ สิตัวนี้ว่างามกว่าหมู่
บืนขึ้นหูสิ
เขาหูหลายตัวเลย อู้ได้วะ มีบ่เนี่ย หูเลิกบ่
มันเป็นผง
เป็นผงต้องมีปลาเลยเนาะ เดี๋ยวเราขวดหาเบิ่ง เห็นบ่แต่หัวปลาเขาลอย หัวปลาคอบ่ นั่นล่ะ ปลาคอ
ก็คือบ่ออกมา
เอาก็หยิบเขาตัวเขาสิออกบ่
อุ้ยจุ๋ย ก็คือพากันไปกองอยู่
เขาหาหม่องนี้เด้เขาสน จกเอวมีบ่ เขาในหู ไว้
โอ้
ลายบ่
เขาลงหูกับปูบ่ ปลาเข็ง
หาหม่องสวนเอาปลาเข็งก็เอา
น้ำสิบกเบิดเลยเด้เนาะ
นี่ น้ำบกจากแล้ว ก็สิจับบ่เบิดดอกพี่น้องเพิ่นส่งหลายอยู่เด้ พี่ขนาดหมูจับไปแล้วมันยังปดเป็ดปดเป็ดอยู่ เพิ่นเป็นขี้ตม โอ้ยใช่หน่อยบ่ป่าพูดนะ หลาย
งามเออพี่น้อง งาม
งามกัน
โพด
โอ้ยได้หลายเติบเลย เบิด
กินอยู่หาขาพุ่นแล้ว ชุบแป้งทอดเนาะ
แม่น กินกับตำบักหุ่งตำบักแตงตำบักถั่ว
คือหาเมนู
คิดหาเมนูไว้ล่วงหน้าแล้ว จุ่มเลยล้างคุก
ป้าช่วงนี้มันก็มันเนาะ
แม่น
ช่วงเกี่ยวข้าวค่ะป้าเพิ่นสิมัน
พี่น้องสิได้ยินเสียงรถลั่นๆอยู่ข้างทางเด้อพี่น้องล้างดีๆคุ ล้างงาม
แล้วนี่มีบ่ป่า
บ่อึดแล้วนี่ล่ะหมองมันหลายปลาเข็งคือกันนี่ล่ะ ครับผมจับปลาเข็งหน่อยยาย <laughs> มีแต่ปลาเข็งหน่อย ถ้ายายได้หยัง
ฮะ
ได้หยัง
หาก้นกระปู
กดกระปูใช้กระปูได้กบบ่
บ่
บ่เห็นกบนะป้าดกระปูก็หลายแท้ เลิกบ่ยาย
ม่วงเฮ้ยที่แขน
ที่ นะพอได้ก็โอ้ยายได้ตักหลายเบิ่งล่ะกระปูไหม
เลอะ เอาล่างน้ำก่อน
พูนอยู่ข้างนอก 2ตัวนี่แม่ยายนอก ถุงแกงกันหลายตัวข้างล่างอีก ขนาดเลิกยังได้แต่บักหลาย
เอ้ยก้นหมดมือ
โอ้เห็นกบเลยนะ
บ่
โอ้
กบมันอยู่บ่ได้วะ
ป้าไปหมูบ่ยายนี่
บ่บ่
เออฮะ
ที่
บ่
บ่เอานะ
ยายเราเบาเราจะได้แต่กระปู
โอ้ยเข้า คนพ่อ
ก่อนเขาก็ได้คือกัน
โอ้ได้คือกัน
เออ ยังว่าอันนี้ หมูเด็กน้อยเขาบ่กินเขาว่ามีแต่กลาง
มีแตะกลางมีแตะกลางคือว่าล่ะ
กับเด็กน้อยเนาะ
หน่อยเฮาก็มักแล้วเนาะ
<laughs>
เออ
มันดีได้ช่วงเนาะ
มันตีตัดหัวมันออกก็เฮามกเอาใส่อันนี้นะใส่สมใส่หยัง
หมกใส่ไอ้ไผ่ตูใส่ผักกะแยงเนาะ
เออ
เด็กเกือบครึ่งกับกูพี่น้องมึง ปลาเข็งอะไรที่ยังดี มึงขนาด ปลาเข็งน้อย กำลังถอดกำลังหมกเลยนี่
อืม
ก็สิแบ่งให้ยายยายเพิ่นบ่เอาตอนนั้น บ่มีคนกิน
เพิ่นมาเอาแต่กระปู
เพิ่นเอาแตะกระปู
เอาไปขายนะ
แล้วมีเขาอันนี้เอาเงินมาว่างให้100ยังว่า
ขายโลละ100บ่ยาย
บ่
อ๋อ 100โตละ
ขายเป็นโตตี โล
บาท
โตละบาท
พอซื้อจนว่าเนาะ
โอ้ยมันพอซื้อ
กว่าสิได้ตัวหนึ่ง
สามสิได้ตัวหนึ่งว่ามันคะไรเออ
หลาย ผมก็ได้กบหน่อยตัวนึงนี่ถือในมือไว้อยู่นี่
เอ้ย
สร้างสิได้ต้นหนึ่งก็
ใส่ไว้
เออ ดีแล้ว
ได้กบหน่อยตัวนึง
เออ
เปิดเอาน้ำเฟือง ยายหูหากบง่ายบ่
เป็นหยังมันบ่ทันอันนี้เออ
มันบ่ทันง่ายเนาะ
น้ำมันบ่ทันบกหมด
หน้ามันหลายอยู่
มันไง
อืม
หามันหลาย
หน้ามันหลายเนาะกบหลายอยู่ว่ายายแถวนี้
มาทันพร้อม
กบหลายบ่กบ
ฮะ ปีนี้คือจังบ่ค่อยมีว่ะ
ดี
บ่ค่อยมีปานใดดอกกบ
จับปลามาแล้วมาหากบต่อเฮ้ย เนี่ยหัวเขาอยู่ทางปุ่นตัวนี้
แม่นเกาะเพิ่นขึ้น
จับเลย จับเลยเขาคือบ่เตียน
เห็นบ่ฮะนี่พี่น้องเห็นบ่น้อแนมเห็นบ่น้อ
ครับ กบหน่อย ยิบ ไงก็เกลียด
กบหมอ
หลายเติบ
ปลาขอนแล้วก็มาเปิดกบต่อพี่น้อง
ปลาเข่งขึ้นกับบ่ทันตายง่ายๆเด้อพี่น้อง
โอ้ปลาเข็งตาโอ้ย่างขาดบ่
นะครับ
บ่ทันขาด
กบสองตัว
กบหน่อยตัวหนึ่ง
ปนไปแล้วเนาะ
โอ้ปนเสียบ
มันไปแล้วบ่
แม่
นั่น <laughs> โอ้ ดึงเชือกได้ไหมรูดเชือกได้ไหม เออนั่นน่ะ
หน่อย
เบิ่งห้อยเพิ่นนั่งพี่น้องแต่ว่า เดี๋ยวเฮาสินำหานะว่าเพิ่นอยู่ไสนี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ สองบ่อนเลยครับนี่ แต่ว่าโตอยู่ไสบ่รู้เดี๋ยวสินำหาเพิ่นอาจสิเข้าง่ายก็ได้เนาะ
เนี่ย
อาจสิเข้าง่ายก็ได้เพิ่นสิลงสระเพราะว่าสระอยู่ใกล้ๆนี่
ลูกสะ อุ้ยบุงว่ะ
ว่าเพิ่นนั่งอยู่นำหมู่นี่แหละ
ไปหมอบันไดเนาะ
ถ้าเขาบ่ใส่หลอบไปกินแล้ว ปาดห้อยเขาไถแหม
ห้อยกบ นี่ บ่อยู่เด้อจ้ะเบิ่ง
บ่อยู่ออกไปแล้ว
อู้เสียดาย
นี่น้ำมูนี่แหละอยู่น้ำมูนี่แหละ
ฮะ จะเหยียบ
เขาสิง่ายแต่เขาบ่ง่ายเนาะ
เด้อหาเบิ่งดีๆ
เป็นดินเหนียวนำเป็นแต่กบง่ายดีครับ ได้แล้วบ่ หมอบคือไง กบบ่คันไงบ่
เนาะก็สิเล่นเสือง่ายเล่นซื่อๆก็ออกจากง่าย
เออเสือง่ายเหรียญซื่อๆ โอ้หมอบเป็นยังคือเหรียญจังซั่น ถือเกี่ยวบ่
เออถือเกี่ยวเลย
ถือเกี่ยวได้น่ะ นั่น
ถือเกี่ยวจน
เกี่ยว กบบ่ง่าย ก็เป็นตาง่ายจนว่าเนาะ
นี่
ถือเกี่ยว
สามตัวแต่ห้อยเพิ่นเหรียญคักแท้
ว่าเหรียญคากอีหลีแต่นำหากบบ่เห็น กบบ่คันไง
สามตัวพี่น้อง
ดึงเชือกดึงเชือก
สามตัวแล้ว
ยายขาด
โอ้มื้อนี้ลมคักเนาะ
ลม
หาจนพอ
เขาง่ายนะ
หาจนพอพี่น้อง ตามหาเพิ่นเหรียญอยู่เนาะ
แต่ว่ากบอยู่นี่มัน
ห้อยเพิ่นหลาย
สิมีหลายตัวเด้
นี่ห้อยเพิ่นเถือ
กบน่ะสิมีหลายตัวอยู่แต่ว่า เขาสิเข้าง่ายอยู่ไสวะ
อ๋อนี่ เดี๋ยวหนามาอยู่พี่ มา
ถือซ้ำนี่ก็ถือว่าง่ายแล้วล่ะ
แม่นเพิ่นกำลังสีเถือ
กำลังง่าย งาม
ถ่ายรูปงามๆกันเด้อจ้ะ มือตาเลี้ยวเอาเลยจับปั๊บ
ครับอยู่ นี่
เบิ่ง
<laughs> กำลังไง
เหนียวใส่นะ
กำลังสิลงเนาะ
แม่นค่ะห้อยเพิ่นเหลีย
ห้อยหลายหลายอยู่นี่
อยู่นี่ได้สามแล้วเนาะ
ถ้าสินำหาบ่เห็นสุโตดอก
เปลืองหนาแห้งพี่น้อง
เป็นดินเป็นตะไงแห้งเป็นดินเหนียวไงพี่น้อง
หาเนี่ยเฮา ทั้งกบทั้งปลาละบ้าน
มาทั้งกบทั้งปลาด้วยครับมื้อนี้ หากินรอบบ่ายมื้อนี้ ยานตะยางที่ขาด ยางว่า ต้องยางนั่นเนาะยางรถเนาะ
สี่ตัว
ปาดยางรถมือหลังปาดเอายางรถมาดีกว่า ปาดเป็นวงเป็นวงมา เสียกบเต็นลงน้ำ
แม่นบ่
แม่น
จอมเลยบ่ พี่น้อง
เนี่ยไปเทออกอยู่เฮือนเนาะไปล้างอยู่เฮือนกัน
เวลากลับบ้านละ เมื่อยแล้วลาลอยแล้ว
ปลานี่
ไป
นับจำนวนบ่ได้พี่น้องหลายโพดได้กบ4ตัวได้ครับมื้อนี้
เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่บ้านเนาะค่ะ
ครับผม
ไปเทปลา เบิ่งกบกันอยู่บ้านค่ะพี่น้องไป
ถึงบ้านพี่น้อง หมอหลอกมันไปจับปลาขอนมา <laughs> ก็จับปลาขอนแล้ว
ปลาข่อนแล้วกบเฮา
กบเดี๋ยวปนหนึ่งนะครับ
สี่ตัว
4ตัวเดี๋ยวปน
เฮาได้ปูนอยู่เนาะ
ปลานี่รับจำนวนบ่ได้หลายโพด เข่ง
พี่น้องเบิ่ง
ตายมันก็ทอดเบิดตัวล่างตายเบิดละคือเนาะ มักทอดเลยมัน บ่ตายก็เอาไว้ก่อนค้างไว้
อือ
ตรงไหนก็จะปลาเข่ง จะปลาหมอ เลือกตัวตายหมกกินเลยห้อง
ล้างเนาะ
ทั้งหมกทั้งทอด ตัวเป็นเอาค้างไว้ กินเบิดพี่น้องกิน3คาบ4คาบไปแล้วนี่ กบก็ได้4ตัว อีกคนหนึ่ง แต่เห็นห้อยกบหลายหลายแต่นำหาตัวกันบ่เห็นจักอยู่หม้องใด
เคลียร์บ่ทัว
เที่ยวบ่ทั่ว
ผลงานของเฮามื้อนี้เนาะ ก็ถือว่าหมานอยู่ค่ะได้ทั้งปลาข่อนได้ทั้งกบสองเด่ง <laughs> หมานสองเด่งพุ่นนะ ถือว่ากบเฮาก็ได้พอปนเนาะ
แม่นครับ
ปนพอออมค่ะ ว่าพี่น้อง
แต่ปลาเขาจับบ่เบิดเนาะมันจับยาก
แม่น
ก็เลยเอามาส่ำนั้นล่ะ
มื้อนี้แดดแห้งแห้งร้อนร้อนแห้งอีหลีเนาะ
แม่น
ไป
ปลากำลังหมกกินแซ่บนี่เดี๋ยวหมกแล้วก็ปิ้งเนี่ยพี่น้องหมกย่างนะ
แม่น อ้วน ปลานี่อ้วนดีเลย
ใส่ใบตองกล้วยแล้วก็ย่าง
จ้ะ
ไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวมื้อหน้าไปลุยกันอีกเนาะ
ค่ะ
ไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ